ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้ก็ก็อยู่กับช่อง เก้าเจ็ดเก้าแปด Channel เช่นเคยครับวันนี้ นี่เรามาทุกคนเห็นไหมข้างหลังอะไร ผมมาเล่น map เมือง ร้างครับทุกคนเอ้ย ผมลืมปรับเป็นหมวดหมู่เข้าใจแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งทุกคนแป๊บนึงนะ มา เอาไปปิดก่อนได้ไหมปิดไม่ได้ อ่าแล้วกัน map เมืองร้างครับทุกคนครับว่ามีอะไรอันนี้ผมก็ลง mod มานะ อันนี้ นี่ฮะ mod เป็น mod มานะฮะ ถ้าเห็นในเกมถ้ามี เออไม่เป็นไรทุกคนไป เรา ไปเข้ากันเลย แย่ นี่ข้างนอกนะฮะ นี่ผมมาถ่าย นี่ผมก็มาเปิดข้างนอกนะฮะ ดูกันข้างนอกเดี๋ยวผมขอสำรวจข้างใน เออเดี๋ยวผมขอสำรวจข้างในก่อนทุกคนแล้วค่อยมาข้างนอก คนนี้ดีมากเลยคนดูมันมีนี่ด้วย ผมเพิ่งมาเห็นทุกคนนี่อันนี้ เราไม่สามารถออกได้แล้วก็ข้างนอกไม่สามารถเข้ามาได้นอกจากเราเท่านั้น นี่คือบ้านที่เราจะอยู่นะฮะหลังนี้ ไม่รู้ทุกคนผมปักหลักไว้หลังนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมปักหลักไว้หลังนี้ทุกคนเนี่ยเลขหนึ่งห้าห้าทุกคนเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรทุกคน ขอเปิดดูก่อนอุ้ยมีดาบโอ้ยทุกคนมีดาบด้วย ดูธนูและสโตนเนี่ยเก็บไว้แล้วเอาดาบออกก่อนมาอะไรที่ป้องกันตัวแล้ว มา แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับดูกล่องนี้ก่อน อุ้ย ทุกคน ลืมแล้ว แป๊บนึงครับแป๊บหนึ่งครับผมขอตัวนี้ก่อนทุกคน
Two thousand years later.
ครับทุกคนมาครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เข้าห้องน้ำมา มา แล้วผมมา สอบตรวจสอบดูมันก่อนอันนี้อันนี้ผมอันนี้ผมอันนี้แล้วเราผมเปิดแล้วนะเราดู ตรงนี้มันมีอะไรนะ เอาเฮ้ยทุกคนมีปืนว่ะ มีปืนว่ะทุกคน เก็บไปเลย ได้ได้คนได้ เอาไว้ฆ่าซอมบี้ตอนกลางคืนนะทุกคน มีข้างนอกด้วยเดี๋ยวผมขอตรวจสอบผมขอสอบข้างในก่อน ตรวจสอบข้างในทุกคนมีอุโมงค์ทุกคนเดี๋ยวขอเราไปดู อุโมงค์ครับทุกคน โอ้เป็นรถไฟใต้ดินอุ้ยเสียงซอมบี้ทุกคนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงซอมบี้ คนไม่ได้ยินทุกคนเพราะว่าผมใส่หูฟัง คนไม่ใส่เนาะเพราะว่าผมต้องอัด เพราะว่าผมยังอัดแบบอันนี้ไม่เป็นเลยทุกคนแบบ ในคอมนะทุกคน ไหนวะ อุ้ย อุ้ยทุกคนแตกหนึ่ง ไปอย่างไปไป แตกสอง อันแน่ไหนวะ เราอยู่ทุกคน ผมเห็นว่ะ อ๋อ เอามาทำไม ไม่มีอะไรทุกคนแถวนี้ไปทุกคน สำรวจแถวอื่นต่อทางนั้นก็ทางขึ้นนะทุกคนมัน อ่าทางขึ้นนะผมเดาไว้ เฮ้ยซอมบี้ แต่ไป เราต้องใช้ประหยัดประหยัดกระสุนเลยทุกคนเพราะว่า ถ้าไม่ประหยัดนี่โอ้โหกระสุนหมดเรียบร้อยนายคนเหลือสิบเก้า ดีได้ชนกล้องอะไรขอไปทุกคนด้วยนะครับ อะไรอันนี้อะไรน่าจะเป็น นี่ ผู้พัฒนาแมปเขาเอ้ยผู้ แมปอันนี้เขาทุกคนน่าจะปักป้ายไว้ อะไร อันแน่ ไอ้นั่น ทุกคนไปฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันโอ๊ยโอ๊ยต่อยคนโอ๊ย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  โอ๊ยมาดีบ๊อบบี้ใครกลัวบ๊อบบี้ อ่าจะถึง อี พี ยี่สิบแล้วทุกคนอุ้ยได้กระสุนซอง อุ้ยทุกคนได้กระสุนลูกซองว่ะ พกด้วยนี่เก็บมาเก็บมา เก็บมาเลยเก็บมาเลย นี่จะได้ของขวานอะไรมากเลยทุกคน ตรงนี้มีอะไร อุ้ย อุ้ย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  คนมันอยู่หลังผมคนอยู่หลังผม เกือบตายโอ้โห มาเดี๋ยวบ๊อบบี้ใครกลัวบ๊อบบี้ ไหนคนนั้นคน มาดิ อู้สองตัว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 ไปเลยจ้า ทุกคนไปแล้วครับจะตายแล้วครับ อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยกระสุนอีกแล้วกระสุนไรเฟิลมั้งทุกคน เก็บเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน คนเราได้ทอดไปแล้วทุกคน ผมขอเปลี่ยนทอดใส่มือก่อนนะทุกคนเพื่อเพื่อความสว่างให้ทุกคนนะครับ หลังบ้านผมนะฮะตรงนี้ ใช่ไหมไม่ใช่ แล้วบ้านถ้าบ้านเลขผมก็หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าร้อยห้าทุกคน โอ้โหบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ใจเย็นบ๊อบบี้ โอ้สวยแตกไปหนึ่ง เก็บของก่อนทุกคน อะไรเนี่ย พอดีจะทำฟาร์มทำอะไรด้วยกันนะคนเนาะ เก็บให้หมดเก็บหมดโอ้ไปพูด มีชาบด้วย อันนี้มันคืออะไรวะทุกคน เดี๋ยวผมเข้ามาผมพัฒนาเกมเริ่มขอกดแล้วนะ ไปทุกคน น่าจะเป็นใต้ดินอุโมงค์ใต้ดินมั้ง ทางท่อน้ำใต้ดินมั้งทุกคน เข้าไปก่อนละกัน ลงไป อย่านะเว้ย อย่ามานะเว้ย กลัวนะเว้ยอย่ามานะ ทุกคนน่าจะมีอะไรขึ้นหรือเปล่าทุกคน อะไรวะทุกคนเดี๋ยวขอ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 เข้าไปดูหน่อย โอ้บ๊อบบี้เกิดตรงหน้าอุ้ยตายตายผมตายทุกคนผมตายแล้ว บ๊อบบี้ กระสุนหมดกระสุนหมดโอ้โห ขอเติมกระสุนแป๊บทุกคนแป๊บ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 มาบ๊อบบี้ บ๊อบบี้เหรอบ๊อบบี้มาดิบ๊อบบี้ ถ้าถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรขอมาด้วยนะครับ ขอมาทุกคนด้วยนะครับถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเพราะผมอัดในคอมมันนี่ไม่เป็นทุกคน นี่ จะเป็นร้านค้ามั้งทุกคนอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ใช่น่าจะเป็นร้านค้าละมั้ง โอ้เข็มทิศด้วย ขอไม่มีอะไร เออ อุ้ย คนพอโดนต่อยตายเดี๋ยวทุกคนถ้ามันก็มาเกิดตรงนี้ทุกคน คนพอโดนต่อยตาย อ้าวเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ขอเข้าไปก่อนทุกคนนะ ทุกคนคนโดนต่อยตายว่ะ คนโดนบ๊อบบี้ต่อยตาย หมายว่าบ้านผมมาทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไหนนะผมมาในบ้านแล้ว อู้ทุกคนกระสุนอะไรผมปืนผมโอ้โห มาที่เดิมนะทุกคนตรงนี้ คุณปืนผมอะไรผมเดี๋ยว ไปไหมทุกคนอ๋อนั่นไงตรงฟ้าไงทุกคนอันที่ผมตายทุกคนไปไปไป ไปก่อนดีกว่า ไปโลด ปืนผมดัดอยู่ข้างในเลยทุกคน บ๊อบบี้ บ๊อบบี้บ๊อบบี้โอ้ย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 บ๊อบบี้ ทุกคน ไปของแป๊บมาแล้วจ้า ของแป๊บหนึ่ง ปืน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  เก็บเก็บของเก็บของ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อบ๊อบบี้ใจเย็นเด้อ โอ้โหอย่างเยอะ โอ้โห มา โอ้โหเกือบตายทุกคน ยิงแขน อุ้ยหลังเข้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลังเข้าทุกคนหลังเข้าหลังเข้าทุกคนหลังเข้า มาดิป๊อปปี้ โอ้โหกระสุนหมดอีกโอ้โห อย่างชอบเลย หมดทุกคนกระสุนเหลือนัดเดียว ตอนนี้ก็ต้องวิ่งแล้วครับรอทำเหี้ยอะไรครับคนวิ่งดิครับโอ้โหขออภัยในคำหยาบด้วยครับ วิ่งดิครับโอ้โห ไม่อยู่แล้วครับ ใจเย็นนะป๊อปปี้ โอ้ เชี่ย วิ่งดิครับรอ โอ้โห โอ้โหสองทาง โอ้โหอย่างเยอะโอ้โหวิ่งครับ อุ้ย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 หน้าหลังเลยทุกคนไปวิ่งครับวิ่ง รู้ไปทางไหนบ้านไม่รู้แล้วครับวิ่งนะครับจังหวะนี้วิ่งอย่างเดียวครับโอ้โห ครับเข้าไปหมดครับทุกคนจังหวะนี้โอ้โหกระสุนก็หมดโอ้โหดักหน้าอีกโอ้โหอย่างชอบเลยโอ้โห อือหืออือหือ โอ้โหอย่างเยอะ นี่เราก็เข้ามาในตึกในเมืองแล้วนะทุกคน ใจเย็นบ๊อบบี้ โอ้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้บ๊อบบี้ใจเย็นนะบ๊อบบี้ใจเย็นใจเย็น โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะ ถ้าทุกคนได้ผมผมจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงมากทุกคนแบบ โคตรหลอนนะทุกคน โอ้โห กระสุนหมดแล้ว ใจเย็นนะบ๊อบบี้ เหนื่อยทุกคนเสียงโคตรอันนี้ทุกคน โอ้โหขนาดผมถอดหูฟังนี่ทุกคนยังทะลุออกมาจากหูฟังเลย โอ้โอ้ขอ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 โทษทุกคนโดนกล้อง ขอฟันทีตัวหน่อยละกันมาดีบ๊อบบี้ใครกลัว ขอขอแค่มีอาวุธใครกลัว นี่ก็เป็นการปั๊ม อ่านี่แบบนึงทุกคนปั๊มเอ่อเวลนะทุกคนอีกแบบหนึ่งนะฮะ ขอใส่ฟังทุกคน โอ้โห โอ้โหขึ้นดีครับรอเฮียเลยครับคน ไอ้เฮียทุกคนไปมาโคตรเยอะเลย ใส่เกียร์หมาวิ่งครับโอ้โห บอกเลยครับเกียร์หมาโอ้คนวิ่งไม่ได้ทุกคนวิ่งไม่ได้ อืมบ๊อบบี้กูมาละไซกูไปแล้วบ๊อบบี้ ใจเย็นดิเฮ้ย เอาปรับเป็นไม่โอ้โหเหี้ยแกคนกูวิ่งไม่ได้ทุกคน ทุกคนวิ่งไม่ได้ บ๊อบบี้ อึ๊บ โอ้ อืมกับตายแล้วขอใส่ชุดเกราะแป๊บ ปืนก็กระสุนหมด ยอมกินแหละ ผมยอมกินดิบยอมกินดิบเลยทุกคน อุ้ยโอ้โห โอ้โหทุกคนมึงดู มันรุมสกรรมผม โอ้โหหมดอีกโอ้โหกูเดี๋ยว อุ้ยเหี้ย ตายแล้วครับ ครับไปไปบ้านแป๊บ ทุกคนตายอีกแล้วสองรอบทุกคน โอ้โหอะไรวะ อันแน่บ๊อบบี้มันเกิดโอ้ขอขอขอ ขอประทานโทษนะครับท่านผู้ชมครับ แน่บ๊อบบี้ อืม เดี๋ยวขอจัดใหม่ก่อน เห็นนะทุกคนนะ วิ่งนะครับโอ้โหรอ ผมก็ไม่รอพ่อแต่เลยวิ่งนะครับวิ่งนะครับรอเฮียนะครับวิ่ง วิ่งไอ้ไปตูนวิ่งไอ้ไปตูนถ้าในสองคนถ้าเล่นแบบ ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่มันทุกคนนี่ผมเล่นคนเดียวนะทุกคนผมไม่มีเพื่อน มาดิบ๊อบบี้โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ ใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีมันโดนได้ไงวะ ใจเย็นบ๊อบบี้ สัตว์ไม่มีประตูด้วย อย่างชอบ โอ้โหไอ้บ๊อบบี้ตัวนี้มันจะ เอาใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนมันกดอะไรวะ อุ้ยผมตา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 ย โอ้ผมตายแล้ว ทุกคนผมตายแล้วผมตายแล้วขอไปทุกคนด้วยนะครับตายแล้วทุกคน เดี๋ยวเขาซองนี้แม่งเขาซองนี้ไม่ได้ เฮ้ยแม่งผมตายทุกคน เฮ้ยมีเข้าได้ปะ ขอหาของแป๊บ เย็นนะใจเย็นนะบ๊อบบี้ เออว่าทุกคนได้ช็อตไปแล้วเออทุกคนดีหน่อย ผมค่อยจะเห็นกันนะทุกคนนะ อืมปิดแม่งเลย ไอ้เหี้ยบ๊อบบี้กูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว ดูของก่อนทุกคน ชามเอามาทำเหี้ยอะไรชาม ผมทานโทษกับคำหยาบ อะไรวะ โอ้โหมีเตียงดีมากธนูโอ้โหอย่างชอบ มา มาเลยไม่ได้กลัวมาเลย มันจะเป็น ดูทุกคน เก็บหมดครับจังหวะนี้ ผมมีแผ่นเสียงด้วยจะผมเปิดเพลงแป๊บ โจ้พวกเพลงโคตรเฟี้ยวทุกคน คนผมยังนอนไม่ได้ว่ะ กด ปิดเพลงก่อน ที่นี่ผมได้ผมได้ที่นอนแล้วตรงนี้นะ จำไว้ทุกคนบ้านหลังไหนก็ไม่รู้ โอ้โหเสียงแม่งทุกคนถ้าผมผมผมอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมากเลยทุกคนโอ้โหเสียงไม่โคตรหลอนนะ ไม่สอยแม่งบนบนอากาศดีกว่าทุกคน ทอสมีน้อยต้องซ้ายต้องซ้ายสอยอย่างประหยัด มีน้ำ เฮ้ย เอ้ยมีขนมปัง มันก็ดีว่ะทุกคน นี่นี่พูด เกมเขาใส่ให้ทุกคนอันนี้ผมไม่ได้มาใส่เองนะ ถ้าพวกปงพวกปืนที่ผมได้ผมเอาไปใส่เองเพราะผมอยากให้แบบเกมมันสนุกนะทุกคน เออ ไม่อยากให้ทุกคนแบบเบื่ออะไรแบบอยากจะให้เกมมันสนุก โอ้โหมันเข้ามายังไงบ๊อบบี้บ๊อบบี้มันเข้ามายังไง กูปิดแม่งมาดิ มาดิบ๊อบบี้ อุ้ยมันมันมันได้ไงวะทุกคน อุ้ยมันได้ไงวะโอ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้กูไปแล้วจ้า โอ้โห โอ้ทุกคนแม่ง โคตรจะแตกแล้ว ใส่แป๊บ เก็บเก็บก่อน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  ได้เวลาจุก สามสองกูไปแล้วครับ กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่กับมึงแล้วไอ้ซ่าไอ้บ๊อบบี้ไอ้เหี้ยกูไปแล้ว กูอันกูไม่อยู่กับมึงแล้วครับกูไปแล้วครับบ๊อบบี้ มีกล่องด้วยทุกคน ตามหากล่อง เอาพี่กูไปแล้วบ๊อบบี้กูไม่อยู่มึงแล้วบ๊อบบี้ <laughs> ไปแล้ว เฮ้ยสปอร์มาเก็ตไม่ไปดีกว่าผมไปหาปืนดีกว่าทุกคน ผมใส่ปืนไว้จากบ้านหลังไหนผมจำไม่ได้แล้ว กบไม่อะไรไหม อยากว่าจะแตกปล่อยมันไปแล้วกัน ขุดไม่ได้ก็ช่างมัน หาปืนดีกว่าทุกคนผมผมไม่ผมเอาซ่อนผมเอาปืนไปซ่อนไว้อยู่ตรงไหนรู้ ผมลืมแล้วอันนี้ผมจริงอันนี้ผมลืมจริงนะทุกคนผมไม่โกหกเลยนะ น่าจะ บ้านละมั้ง บ้านที่ผมอยู่ตอนแรก สองศูนย์ไม่ใช่ผม เดี๋ยวทุกคน วิ่งอ้อมแมปก่อนแป๊บนึง ไหนมาแล้วก็ถึงบ้าน บ้านหนึ่งห้าห้าแล้ว ซ่อนไว้บ้านหลังนี้มั้งไม่รู้แล้วกันผมซ่อนในมั่วแล้วคนโอ้ อันแน่มีดาบด้วยเหรอ โอ้ยอะไรด้วยเนี่ย โอ้ย ข้างบน หนึ่งสามสามอุ้ยอะไรนะ บ้านถล่ม ชามจะผมจะไปทำอะไรก็ไม่รู้ บ๊อบบี้มันเพิ่งมานะบ๊อบบี้กลัวนะเนี่ย เข้าไปแล้ว ยังไม่เข้า บ้านหลังหนึ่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 งนะฮะ เฮ้ยทุกคนได้กระสุนว่ะ ได้กระสุนแบบพวกปืนบาซูก้าอะไรอย่างเงี้ย มีคนดูได้กระสุน สิบสองอันนะ โอ้แหละ เก็บดาบเก็บหมดแล้วทุกคนตอนนี้ ดูนะครับคนเก็บหมดนะฮะ ใส่เหล็กดีกว่า เออ โอ้โหบ้านนี้อย่างรวย อุ้ยลูกธนู พ่อมันจะอยู่บ้านหลังนี้ทุกคน มันจะอยู่บ้านหลังใหญ่ว่าปลอดภัย เอานะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะดี มาขอจัดเตรียมของแป๊บ เตรียมของแป๊บหนึ่งนะ แป๊บเตรียมของแป๊บเอาของมาของเข้าไปหมดก่อน นี่เยอะมากเลยว่าจะเอาอะไรไปไม่รู้ แล้วก็ธนู นี้ เอาดาบมาเลยเอาดาบมาให้หมดเลย ดาบที่ไหนเอามาให้หมด มาน่าจะสู้กับบ๊อบบี้อีกเยอะทุกคน แล้วก็เอาสูตรนี้มาด้วยเผื่อเฮ้ยเอาเก็บไว้ดีกว่า เอามาสัก อืม มาสักสี่แล้วกัน แอปเปิลอันนี้มาอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้มา ทอสมาด้วย เฮ้ยไม่สามละ เก็บไว้ดีกว่าเผื่อเผื่อผมตายเผื่อผมโดนบ๊อบบี้ อันนี้ไปด้วย ฐานมีอันเดียวก็ เอาฐานเพิ่ม ฐานมีอันเดียวเหรอ เฮ้ยยังไง ก้อนหนึ่งเผา ดูข้างบนกันว่ามีอะไร เป็นแค่บนเป็นเตียงนอนหมดทุกคนดีแล้วคืนนี้เรา ไปนอนที่นุ่มๆโอ้โห เดี๋ยวบ้านเราทุกคน เราจะปักหลักกันบ้านหลังบ้านที่นี่ แคมป์ฟงแคมป์ไฟอะไรด้วย อุ้ยอะไรวะ นี่คนผมไม่เห็นมาซอกนี้อุ้ย นาฬิกาด้วย เมื่อกี้ไปโคตรยาวเลยคนจังหวะนี้ เชิญไปแล้วกันนะครับ มีที่อะไรเกิดขึ้น มา ทุกคนคลิปนี้ยาวแล้วเดี๋ยวต่อ อี พี สองเลย จะถึงสิบแล้วมั้งทุกคน จะถึงสิบ อี พี เลยทุกคนเพราะจะเอาจะถึงสิบ อี พี แล้วมั้งแค่นี้ เหนื่อย <laughs> จากสิบ สิบเอ็ด สิบห้า อี พี แหละทุกคนครับ สำหรับนี้ใครชอบกดไลค์เอออะไรนะ <laughs> ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย